มักสามสามกับหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งหนึ่งไอ้หนึ่งหนึ่งเออสามหนึ่งเจ็ด
สามหนึ่งเจ็ด
จ้ะฉันมักเด้นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ มื้อนี้ก็เดินทางมายังบ้านผัวงูต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะอ่าเพราะว่า เมื่อวานนี่ก็เฮาก็ทำการไลฟ์สดอยู่นี่ก็มื้อนี้แวะผ่านมาครับก็เลยมาเยี่ยมมายามเพิ่นลองเมืองครับมาเยี่ยมมายามลองเมืองซื่อๆนะครับเนาะว่าอ่าเพิ่นฝัน แบบดีบ่มีการเปลี่ยนแปลงหยังบ่สำหรับสำหรับตัวเลขผัวงูนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ เข้ามาแล้วก็เริ่มอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับเด้อขอสำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยนะครับเนาะ เมื่อนี้ผ่านมาก็เลยมาแวะเยี่ยมอ่าคุณยาย อ่า เพราะว่าหมู่ว่านนี่ มากะยังมาแรงกลับไปคำ แวะมากะเลยมาเยี่ยมมายามถามข่าวถามข่าวคุณยายนะครับเนาะว่านอนเมื่อคืนนี่ฝันดีเพราะว่าเป็นวันพระใหม่นะครับเนาะ ครับมื้อนี้กะสิมีอ่าแมวก็สิไปนำซึ่งอ่าหมาน้อยนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับเห็นบ่ครับแล่นนำก้นนะครับเนาะเพิ่นที่ไปนำกัน แต่ว่าแมวนี่บ่เคยแล่นนำมาป่านนี้นะครับ เอฟ ซี มื้อนี้มีแมวแล่นนำก้นนะครับเนาะ ไปเฮาสิไปนำกันไปติดตามงูพุ่นนะครับเห็นบ่แล่นหาวดองๆแมวน้อยตัวนี้ครับ เอฟ ซี ครับอ่าสิไปสัมผัสเบิ่งนำกันนะครับเนาะเพิ่นสิเห็นอ่างูขึ้นมาบ่นะครับเนาะสำหรับไปหาเมียงูนะครับเด้อข้าวน้ำซ้ำปลาที่เฮาเอามาเลี้ยงเพิ่นสิยังบ่นะครับเนาะอ่าประวัติของเพิ่นนะครับเด้อถ้า เอฟ ซี ผู้ใดสงสัยนะครับเนาะ เชิญเข้าไปเบิ่งอยู่ใน Google นะครับเนาะ ตำนานรัก เผ่าผิดเผ่าพันธุ์นะครับเนาะ อ่า ว่างูกับคนเคยแต่งงานกันอีหลีบ่อ่าแล้วก็มีเรื่องจริงบ่นะครับเนาะเฮาอย่าเว้าไปลอยๆครับเด้อบ่แม่นมันตัวกันอันนี้คือเป็นเรื่องจริงประวัติเพิ่นมาแต่งงานกันอยู่ อ่าหม้องนี้จริงๆนะครับเนาะในบ้านเพิ่นนะครับเนาะสิเห็นหมดสิฮู้หมดครับ เอฟ ซี ครับ เฮาก็จะเฝ้านั่นเว้าให้เพิ่นนะครับเนาะหาเฮาบ่ทันฮู้เฮาต้องเสิร์ชเบิ่งใน Google ในหยังไปนะครับ เอฟ ซี ครับเอานี่นะครับแมวน้อยมื้อนี้แล่นนำครับ เอฟ ซี ครับเห็นบ่ครับ อ่ะครับมาไปไป แล่นนำก้นกันไปบัดนี้มาไปอืม ครับเฮาสิไปเบิ่งไปพร้อมกัน เข้าสิยังบ่นะครับ เอฟ ซี ครับ ยังเข้านี่ยังบ่เฮาสิต้องตามไปนี่กันเพื่อว่าเฮาโชคดีสิได้เห็นโตเพิ่นขึ้นมานะครับ เอฟ ซี ครับไปตามพ่อไสวพารวยไปครับ เอฟ ซี ครับ เอามาเนาะครับเนาะไปพิสูจน์เบิ่ง นำกัน เอฟ ซี ครับ มื้อนี้มาทั้งแมวหน่อยหมาหน่อยแล่นนำก้นเด้อ เอฟ ซี ครับแปลกๆคือกันเมื่อวานนี่เขาบอกมาเขามาปะใกล้เลยนะครับเมื่อวานนี่ไปลี่อยู่ครับมื้อนี้ก็เป็นสิ่งแปลกๆฮะเอาสิได้ไปสัมผัสพร้อมๆกันนะครับว่าเขายังบ่เบิ่งเขานะครับเนาะไก่เตือนว่าครับเนาะเมื่อยครับยังไม่จนเมื่อยครับ เอฟ ซี ครับนี่ครับเด้อไปเบิ่งนะครับว่ายังอีหลีบ่คือว่าเบิดแล้วโอ้แสดงว่าเพิ่นบ่ขึ้นมาบ่ครับแม่นบ่
หายไปสอง
หายไปสองว่าซั่นครับ เอฟ ซี ครับโอ้บ่หายบ่หายครับยังยังมีหาอันคือเก่ายังมีหาอันคือเก่า
จอกสองสองจอกมีจักจอก
กาสองอันนั้นมันเป็นจอกน้ำครับจอกกันไอ้น้ำแดงนะครับเอาแมวหน่อยก็มาเที่ยวน้ำครับทั้งแมวหน่อยทั้งหมาหน่อยมาเที่ยวน้ำมือนี่แปลกครับแล่นน้ำก้นบ่เคยแล่นน้ำไก่ปานนี้ได้ครับแมวปกตินี่แล่นน้ำก้นมาไก่เติบเนาะครับเนาะอ่า
บ่ หาเบิ่ง
แสดงว่ามือคืนนี่เพิ่นบ่ขึ้นมา เอฟ ซี ปกติแล้วเพิ่นว่าเขานี่สิหายสิเบิดนะครับคันเอาไว้ค้างคืนเนาะครับเนาะเขาสิเบิดอันนี้บ่มีหยังมาตองเลยเพิ่นบ่ขึ้นมาให้เฮาเห็นเนาะครับเนาะ
บ่ขึ้นธรรมดาเนี่ยขึ้นมากิน
อืม เออปกติแล้วเพิ่นปลาสิขึ้นมากินอ่าเมื่อวานนี่คนมาหลายอีหลีครับมาหลายแล้วเพิ่นก็เลยสิย้านนะครับเพิ่น
นี่นอกธรรมดานี่
อืม
พาที่แล้ว
อืม
บ่เลี้ยงเด้เลี้ยงพานี่
เออโอ้
เพราะปีนึงมันเลี้ยงสองเที่ยนี่มันเลี้ยงสามเที่ยล่ะ
โอ้ครับผม
อืม
มันเลี้ยงหลายแล้วแม่นบ่
ครับ
อืม
ยัง
อืมเอาพี่
เรียนก่อนกูเด้อ
<laughs>
มื้อนี้คือมาฮอดพี่นี่
เออจังหวะแล้วคือกล้ามาสำหรับมื้อนี้
สหายครูนี่คือมื้อนี้คือได้มาฮอดพี่พี่น้อง
เออ เออทั้งแมวทั้งหมานะครับตัวนี้น้อยปกติมันบ่แล่นมาไกลปานนี้ครับนี่มานำเออมันสิมาเอิ้นเพิ่นขึ้นมาบ่เนาะบัดเนาะ <laughs> อืมเห็นนี่นำก้นไว้ขนาดนะเอาพิสูจน์ได้มาบ่มื้อนี้โอ้ แรงเนาะครับเนาะยามแลงเฮามาอ่า ผ่านไปผ่านมาก็เลยมาพิสูจน์เบิ่งครับ เอฟ ซี ครับครับ อ่าเพิ่นว่าบ่อยู่ใกล้มื้อนี้ครับเนาะทุกมื้อสิมาอยู่ใกล้ๆอยู่ อืม คือสิเพิ่นอาจจะเห็นคนหลายนะครับขึ้นมาหลายเมื่อวานเพิ่นก็เลยบ่ขึ้นมาเนาะครับ เอฟ ซี ครับ อืมมื้อนี้เฮาก็เลยมาพิสูจน์เบิ่งว่าเพิ่นมากินข้าวบ่ แสดงว่าเพิ่นบ่มาครับ เอฟ ซี ครับอืม อืม เออเอา ปกติหมาหน่อยแมวหน่อยสิบ่แล่นนำครับมื้อนี้หมาหน่อยกับแมวหน่อยมาแล่นนำเนาะครับมา เอฟ ซี ครับอย่าลืมนะครับเด้อถ้า เอฟ ซี ผู้ใดสงสัยเนาะครับเนาะเข้ามาเบิ่งคลิปเรียบร้อยแล้วก็ให้ไป search เบิ่งใน Google ในตามที่พ่อไสวบอกนะครับเนาะ ว่ามันเป็นเรื่องจริงบ่นะครับบ่เป็นการแสดงเพิ่นมาเฮ็ดตอนนั้นบ่เป็นการแสดงเป็นเรื่องจริงของเพิ่นครับ เอฟ ซี ครับ นี่ครับก็มาพิสูจน์เบิ่งเดี๋ยววันพระอ่า อ่าบางทีก็สิมาเรื่อยๆครับสองมื้อมาทีหนึ่งนะครับเนาะ แปดค่ำเฮาสิมาอีกนะครับเนาะเป็นวันพระอีกครับ เฮาสิมาอีกทีหนึ่งสิได้มาพิสูจน์ ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี ครับ สิบ่ให้พลาดนะครับเนาะเพื่อโชคดีมื้อใด อ่าเฮามาเพิ่นมาให้เบิ่งอ่ายนโฉมให้เบิ่งเนาะครับเนาะให้เห็นหน้าเห็นตาเฮาก็สิมีโชคดีนะครับเนาะก็สิได้มาอ่า เฮ็ดที่เฮาตั้งจิตอธิษฐานไว้นะครับ เอฟ ซี ครับ นี่ก็คืออยู่ที่ บ้านผัวงูพ่อไสวก็มา อีกครั้งนะครับเนาะมาอยากให้เห็นนะครับว่าเป็น เอฟ ซี อยากให้ เอฟ ซี เห็นนำกันเนาะครับเนาะ เพื่อทุกคนเห็นแล้วก็สิได้ว่าโอ้เป็นเรื่องจริงนะครับก็อยากให้เห็นกันทุกคนทุกคนแม้แต่พ่อไสวก็อยากเห็นคือกันนะครับบ่ธรรมดา นะครับ ผู้บางคนก็ว่าเห็นหัวโผล่ขึ้นมาอยู่แต่ว่าคนหลายโพดได้เห็นลุบลงไปว่าซั่นเนาะครับเนาะ เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาเนาะครับแต่ละคนก็ บ่คือกันนะครับเนาะส่วนตัวเลขของเพิ่นเพิ่นบอกว่าเลขของพ่อไสวมานั่นสามหกหนึ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี แต่แต่ว่าเป็นของคุณแม่ตาวเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นบอกว่าเพิ่นมักสามหนึ่งเจ็ด คืออ่าผู้ผัวงูเพิ่นก็เรียกว่าเลขเจ็ดของพ่อไสวมันมานำเด้อแต่มันอยู่ล่างนะครับเนาะ อ่ามันมาอยู่ล่างแต่สิเอาหนึ่งใส่หรือว่าอ่าเอาตัวใดใส่ก็ได้เพิ่นว่าครับเนาะแต่ว่าเพิ่นเน้นเพิ่นเว้าเปื่อยๆว่าคือเป็นหนึ่งครับ อ่าเป็นหนึ่งลงมาใส่เจ็ดนะครับเนาะส่วนข้างบนก็คือสิเป็นสามหกหนึ่งหรือว่าสามหนึ่งหก อ่าพ่อไสวก็สิลงตัวเลขไว้ให้ตามคำที่เพิ่นบอกให้ฟังมาย้ำถ้าวันใดมันถ้าวันที่อ่ายี่สิบเจ็ดมันเปลี่ยนแปลงอิหยังเฮาก็สิได้ฟังจากปากเพิ่นอีกนะครับ เอฟ ซี ครับโอ้ยตกใจครับนึกว่ามากขึ้นมาเนาะครับเนาะเป็นรวยหลายขึ้นมาเมื่อกี้นี่ครับเนาะพ่อไสวก็เลยตกใจครับ คนหัวลุกหยาบหยาบนึงครับ เอฟ ซี ครับ เพราะว่าอยู่ผู้เดียว เอา แม่นหยังเนาะครับ เอฟ ซี อ่าบ่แม่นลอยหลังพอไว้แล้วบ่ครับ เอฟ ซี ครับขึ้นมาแบบบ่ปากบ่ติ่งนี่ครับ เฮาสิบ่เห็นบ่ฮู้บ่เห็นเลยครับขึ้นมาเนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นมาเงียบๆคอยรวยรวยมานะครับเนาะ สิบ่มีเสียงเรียงคักคักคักคิกคิก คือจังหมาจังแมวครับอันนี้คือเพิ่นขึ้นมาเพิ่นสิลุยไหลไปนะครับ แล้วเฮาก็สิบ่ค่อยได้ยินนะครับ เอฟ ซี อย่างว่าพา เอฟ ซี เบิ่งอยู่ครับปักคักก่อนเพื่อสิมีโชคลาภเนาะครับเนาะได้มีวาสนาได้เบิ่งโฉมเพิ่นยนต์โฉมเพิ่นเนาะครับเนาะ เพิ่นมาจากเมืองลาวเพิ่นมาตามหาผัวเพิ่น เอากะสิ ข้ามีวาสนาได้เบิ่งเพิ่นโผล่ขึ้นมาให้เห็นนะครับ เอฟ ซี ครับเอา บัดนี้ก็ สิพา เอฟ ซี กลับไปเบิ่งเนาะครับเนาะ ทีหนึ่งอันนี้คือมื้อนี้มาเสิร์ฟเบิ่งก่อนนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับติดตาม เมียงูไปเรื่อยๆครับสิบ่ได้พลาดนะครับเนาะแต่ละมื้อแต่ละเว้นอย่าลืมนะครับเด้อ เอฟ ซี ถ้าผู้ใดสงสัยอีหยังก็เข้าไปเบิ่งรักต่างเผ่าพันธุ์ครับรักต่างเผ่าพันธุ์นะครับเนาะ สิให้เฮา อ่า ย่นโฉมเพิ่นเป็นเรื่องจริงบ่ ว่าตัวของเพิ่นตั้งสมัยก่อนนี่ตัวซ้ำใดเนาะครับเนาะระบาดนี้อีกสิบปีมานี่เพิ่นสิใหญ่ขนาดใดก็คิดเบิ่งซั่นเพิ่นก็เลยย้านคือความหมายว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่ร้องเพลงเพิ่นบ่เอิ้นชื่อบ่เป็นหยังเด้ครับเด้คันเอิ้นชื่อ กับร้องเพลงเพิ่นบ่ขึ้นเดี๋ยวนี้บ่เพิ่นขึ้นตอนเพิ่นร้องเพลงครับเพิ่นสิมายามคืนครับ มายามคืนแล้วเพิ่นบ่ได้หลับได้นอนครับ มาหาเพิ่นหากันยามคืนเนาะครับเนาะ อันนั้นคือความหมายเพิ่นว่าเพิ่นเป็นหยังเพิ่นคือบ่ร้องเพลง บ่เอิ้นชื่อนะครับเด้อให้ เอฟ ซี ก็ต้องเข้าใจว่าอ่าถ้ามาระยะเวลาสั้นปุ๊บบ่ว่าไผก็ย้านหมดครับ เอฟ ซี ครับเนาะครับเนาะ คือว่านะ คันเป็นคนมาบ่ย้านครับ เอฟ ซี เป็นคนยางให้เห็นมาเอิ้นมาหยังมาเว้าจากันนี่ก็บ่มีคนย้านเนาะครับเนาะถ้าเป็นสิ่งต่างๆมานี่บ่ว่าผู้ใดก็เกิดความย้านคือกันความกลัวคือกันครับ แม้นที่เก่งปานใดก็ย้านนะครับเนาะเพราะว่ามนุษย์ สิมีความย้านนี่เป็นอาวุธที่สุดเลยครับ เอฟ ซี มนุษย์นี่สิมีความย้านเป็นอาวุธที่สุดเลยครับเนาะ ตัวเจ้าของย้านเจ้าของนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับนี่คือเป็นเรื่องจริงครับเพราะว่าผู้ใดผู้ใดว่าบ่ย้านบ่แม่นนะครับเนาะ จุดอ่อนของมนุษย์เฮาคือความย้านครับขอโทษขออภัยที่เว้าเป็นอาวุธนะครับเนาะ จุดอ่อนของมนุษย์เฮาคือความย้าน สัตว์โลกทั้งหมดคือกันครับ เกิดความเก่ง แล้วก็เกิดความย้านนะครับเนาะอันนี้คือ จุดอ่อนของแต่ละคนละคนมีซ้ำกันหมดมีคือกันหมดนะครับ เอฟ ซี ครับ อ่านี่ก็คือบอกให้ฟังนะครับนะ เอฟ ซี ครับ สวัสดีครับคุณยายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คือว่าสิบ่มาง่าย
เอาก็มาอยู่ <laughs> วัน
มันมาหลายก็อ้วนๆน้อยผู้หญิง
เออ เออ
อุ้มเด็กน้อยผู้หญิงกูบ่เลี้ยงดอกกูขี้คร้านเลี้ยงพะนะ
เออ เออ
แต่โยนไปให้เขา
อืม
มันนะคันคันฝันว่าเขาเอาให้นี่ฉันซื้อเลขบ่ถูกเด้
อืม
คันนี้ฉันฉันบ่เอาให้เขาเจ้า
โอ้
ไอ้กูสิซื้อตัวกูมักนั่นเด้อคิดว่าอยู่
อืม เออ ตัวใดล่ะตัวที่มัก
อันมักสามสามกับหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งหนึ่งไอ้หนึ่งหนึ่งเออสามหนึ่งเจ็ด
สามหนึ่งเจ็ด
จ้ะฉันมักเด้นี่
โอ
ตัวเดีย้วแล้วผมซื้อเลย
ติ
อืม
ผมซื้อลอตเตอรี่ไว้หนึ่งสามเจ็ด
นั่นล่ะ
อืม
ฉันมักมักเท่านั้น
อืม
ตัวอื่นฉันบ่มัก
อืม
เพราะว่าฉันก็บ่ผู้ใดถามโอ้บ่ฝันดอกก็เลยว่าจั่งซี้
<laughs>
ขี้คร้านเว้า
เออเนี่ยนี่เนาะ
คร้านเว้าเขาไปซื้อแนวมากินแลงติเด็กน้อยมื้อนั้น
เออ
เป็นเป็นยังไงกับแม่ฝันว่ายังไงครับ
ฝันว่าเด็กน้อยอุ้มเด็กเอ่อ
เขาตั้ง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 ว่าอั่นเฮาฝันว่าอุ้มเด็กน้อยเลยบ่คือยังบ่แรกอันบ่มีอัน
เด็กเด็กน้อยแล่นเล่นแล่นเล่น้มามันแล่นเข้าตักเฮา
โอ อืม
อุ้ยกูคร้านเลี้ยงกูเฒ่าแล้วว่าซั่นกูบ่อุ้มดอกว่านั้นส่งลงเด็กน้อยก็เด็กน้อยผู้หญิง
อืม เออๆๆๆ เอ อ เออๆๆ
เออเด็กน้อยผู้หญิง
อืม อืม
เด็กหน่อยผู้หญิง
จ้ะ
เด็กหน่อยเป็นหนึ่งบ่แม่
น้อยน้อยผู้หญิงมันสิบ่เป็นสิบสี่สี่สิบเอ็ดบ่
อืม
เด็กน้อยผู้หญิงเด้
อืม
แล่นพ่อพ่อพ่อแล่นหันนี่ล่ะ
อ๋อ
อืม
ฝันว่า
อืม พอแล่นกำลังแล่นหัดแล่นนี่ติ
ถ้าพวกมันแล่นนี่ล่ะ
อืมโอ้ กำลังเป็นตาซังอะเนาะทำนั้นเนาะ
จ้ะความเป็นตาซัง
อืม
มันฝันจั่งซี้มันมันบ่ค่อยพลาดนะว่าซั่นคิดในใจอยู่หั้นบ่เว้า
อืม เออ
บ่เว้าให้ฟัง
อืม
เราก็เว้านี่ล่ะ
เออ ก็ซั้นสิโชคดีตั่วซั้นเนาะ <chuckles>
เขาก็เปิดช่อง แสดงว่าเป็นโอกาสของทั้งสองคน
เออเป็นว่า <chuckles>
คนละตัวดอกมันมันกินก็ได้อันนี้
เออๆๆ
อันนี้เพิ่นบ่กินของคาวอยู่แล้วล่ะ
เออๆๆๆ
อืม
มันกินของหวานผลไม้อยู่แล้ว
ครับ
อืม
ก็เลยว่าสาธุเด้อคันผู้ข้าฝันว่าจั่งซี้คันสิได้สามสามนี่
อืม อืม
กับอันสามหนึ่งเจ็ดนี่
อืม
ก็ขอให้ผู้ข้านี่ให้ได้เลี้ยงเก้าอย่าง
อืม
อ่าคันบ่ได้ผู้ข้าบ่เลี้ยงบ่ให้กินพร้อมว่าซั้น
แม่น <laughs> เออ
เสียดายของว่าซั้น
เออ แต่ว่าตัวมักหั้นคือ
สามหนึ่งเจ็ด
สามหนึ่งเจ็ด
จ้ะกับสามสาม
สามสาม
จ้ะมักอีหลีนี่
ก็มัก มื้อนี้ก็ ก็ตัวนี้ งวดนี้ก็มักคือกันเดะ สามหนึ่งเจ็ด
จ้ะมักจักเป็นหยังเป็นมักอยู่
อืม
คันออกสามสามก็สิแปดแปดเท่านั้น
อืม
แนวแนวบ่อนเราสิเอา
แม่นๆๆๆ
บ่ซื้อไปหลายมันก็เบิดหลายนะ
แต่ว่าสิซื้อตัวเดียวเลย
จ้ากะว่าสิซื้อซื้อ
อันซื้อหนึ่งสามหนึ่ง สามหนึ่งเจ็ดนี่ล่ะ
จ้ะ จ้ะทางทางหลานสาวว่า
เพราะมันเป็นเลขพ่อไหวว่าซั้นเพิ่นว่า
บ่โอ้
ตัวเลาว่ามันเป็นเลขพ่อไหวว่าซั้น
อ่าเพิ่นดวงสิถูกกันเดะปกติชวนไปพู้นบ่ไปเดะพอไหวเว้าไปพาไปเนาะ
เออ
อืมครับ
อืม
จั่งซั้นดวงถูกกัน
อืม นั่นแหละ คล้ายๆเป็นดวงกับวาสนาเราเคยพาอาศัยกันมา
ชาติแต่กี้
อืม ชาติแต่ก่อนที่เราอาจสิได้มาช่วยเหลือกันซึ่งกันและกัน
จ้ะ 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 ก็เพิ่นเขาเจ้าก็ถามเดะเพิ่นมาจั่งซั้นเพิ่นให้โอ้บ่ได้เรียกร้องเงินเด้อว่าซั้นดอกแล้วแต่มีหยังซื้อซุมกันกินแล้วก็จบว่าซั้นบ่ได้
อืมอืม เออ แม่นอืม
บ่ได้ซีเรียสจั่งซั้นว่าซั้นดอก
เอ อ
ครับ
เราไปซีเรียสอิหยังเนาะ
ๆ ครับผม อืม
เราก็แบบว่าเรามีอยู่มีกินก็จบไปแล้ว
แม่น ๆ
แต่เที่ยวมานี่ก็บ่แม่นว่าสิเบิดน้อยน้อยอันแม่มาเครียดตอนว่าเพิ่นเคยมาสามห้าสามห้า
เออ
ย้ำแล้วย้ำอีกบ่มีผู้สลางจักคน
เนาะ อืม มันจะบ่คิดไว้ก่อน
เคยมาสามหาสามหาปีก่อนกับปีนั่นเราก็ว่าสามหา
เออๆ ๆๆ เออ อายุเลาก็สามสิบห้าปี พอถึงทีแรกเลาก็ว่าจั่งซั้นเนาะ
อ้าว
อืม
บ่สลางจักคนแหมแต่ฉันก็ยังบ่สลางตัวเล็กมันยังว่าเพิ่นว่ารถคันนั้นแม่นบ่มันก็ยังได้คันนั้น
เออ เออ สำหรับมื้อนี้มาตามต่อเมียงูนะครับเนาะส่วนตัวเลขพ่อไสวกัดลงให้เป็นโตนะครับเธอเป็นมักนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี หลายที่เขามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีงามๆครับ เอฟ ซี ครับ